นี่นะพี่ๆไก่ทั้งตัวเลยนะพี่ๆนู่นๆผมเห็นมือมัน นู่นๆพี่ๆอยู่นู่นนะ ผมเจอมาแล้วนะพี่ๆตัวประหลาดที่กินเนื้อสัตว์แบบสดๆนะ อยู่หลังต้นไม้นั่นเองอะ เจอมันนะ ฟังออกไว้รู้นะ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง ใจเย็น เหมือนมันยังไม่หิวนะผมว่าผมคุยกับมันรู้เรื่องอยู่ ใจเย็นนะ นั่งลงค่อยๆ เนื้อไก่สดๆเลยพี่ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะผมวันนี้นะก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะวันนี้เนี่ย ได้เดินทางเข้ามายังในป่าลึกนะครับพี่รอบๆผมก็เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะ พี่ๆยังจำรอบก่อนน่าจะนานมากแหละคือผมเนี่ยได้เดินทางมายังป่าแห่งนี้เพื่อที่จะตามหาสัตว์โบราณนะครับผมที่ผมเนี่ยฝันถึงนะแต่ว่า ดันไปเจอเจ้าตัวประหลาดนะครับผมเหมือนจะ กินอะไรสักอย่างเนี่ยคือเลือดเนี่ยท่วมตัวเลย วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะกลับมาหาไอ้ตัวนั้นนะพี่ผมไม่รู้นะว่ามันคือตัวอะไรนะแต่ว่าที่รู้ก็คือ มันกินพวกเนื้อดิบนะวันนี้เนี่ยไม่ได้มามือเปล่าวันนี้จะกลับมาพิสูจน์ว่ามันคือตัวอะไรนะผมแล้วก็มันยังอยู่ที่แห่งนี้หรือเปล่านะ วันนี้เนี่ยได้ นำไก่นะผมเป็น ไก่ที่ผมซื้อมาจากตลาดนะครับพี่ๆกันนี่นะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูให้ชัดเลย อันนี้เป็นไก่ดิบอันนี้เป็น ไก่ดิบนะผมนี่นะเลือดยังมีอยู่เลยนะอันนี้คือไม่แนะนำให้ทำตามนะอันนี้ก็ ผมว่าผมเชื่อนะว่าถ้าคนดูคลิปนี้ก็คงจะห้ามผมนะแต่ว่าอันนี้ผมอยากพิสูจน์นะว่า เขาเนี่ยจะลองเขาเนี่ยจะกินไก่ดิบหรือเปล่าไอ้ตัวนั้นอ่ะ ก็เลยลองเอาไก่ดิบมา เผื่อว่ามันจะกินนะพี่ก็อยากจะดูว่ามันจะทำร้ายผมอีกหรือเปล่านะ รอบที่แล้วนะที่ผมมันที่มันไล่ทำร้ายผมอะ คงเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเข้าไปกวนการกินอาหารของมัน ดูรอบนี้เราจะลองเอาอาหารให้มันกินดูไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่า ครับผมไป เดินทางต่อเลยพี่ ทางก็จะรกนิดนึงนะ แต่โชคดีวันนี้อากาศไม่ร้อนมาก ทางไหนวะเนี่ย มาจากทางนี้แหละเราก็เดินไปเรื่อยๆนะพี่นะ ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอตัวมันเร็วหน่อยถ้าโชคร้ายก็อาจจะ ไม่เจอมันเลยนะครับผม อยู่ที่ดวงของเรานะว่าจะเจอหรือเปล่า เห็ดไม่ขึ้นผมพยายามระหว่างเดินเนี่ยผมก็พยายามมองรอบๆนะว่า เจอพวกเห็ดโคนหรือเปล่าแต่ก็ ไม่มีวี่แววเลยนะเหมือนว่าป่าแห่งนี้เนี่ย พวกเห็ดอะไรขึ้นยากมากเลย ป่าไผ่ผมก็ไม่เจอนะครับผมเดินมาเนี่ยผมยังไม่เจอไผ่สักต้นเลยนะพี่ๆนี่นะรอบๆก็คือเป็นป่าดิบชื้นหมดเลยนะไม่มีพวกไผ่หรือว่าอะไรเลย ไปครับพี่ๆเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อครับผมครับพี่ๆผมเดินมาสักพักนะตอนนี้นะผมเจอ ร่องรอยบางอย่างกับต้นไม้นะ คล้ายๆจะเป็นรอยเล็บหรือว่าอะไรนี่แหละ นี่นะอันนี้เป็น เหมือนกลิ่นเลือดครับพี่ๆ อันนี้มันเป็นกลิ่นคาวเลือดนะ ผมไม่รู้ว่าใช่เลือดสัตว์หรือว่าเลือดคนหรือเปล่านะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีพวกแป๊บนึงนะ คล้ายๆเป็นพวกเหมือนเล็บอะ คล้ายๆเหมือนเล็บแล้วก็ขวดต้นไม้ประมาณนี้นะ คิดว่าน่าจะเข้าใกล้ไอ้ตัวประหลาดนั่นละ ต้องพยายามเราผมเนี่ยต้องพยายามมองรอบๆให้ดีๆนะ นี้ผมก็ได้ถือมีดหรือว่า พกมีดป้องกันตัวไปเลยนะเราเผื่อไว้ก่อน เผื่อว่าเขาเนี่ยเข้ามาทำร้ายเราเราจะได้ ป้องกันตัวได้นะครับผม ไปรีบเดินทางกันต่อเลย ไปครับพี่ เสียงนกเนี่ยร้องตลอดเวลาเลยนะ อันนี้ต้นอะไรวะ อันนี้คือคล้ายต้นฝรั่งเลยนะแต่ว่าไม่ใช่นะครับพี่ ใช่ป่าวะหรือว่าใช่ ไม่น่าใช่นะ สีนี้เขียวอำพันเลย ตอนนี้คือผมเนี่ยพยายาม มองรอบๆนะพี่ ผมไม่รู้ว่ามันอาศัยอยู่แบบไหนหรือว่า นอนตรงไหนนะก็เลยต้อง สังเกตดีๆนิดนึง ใช่วะ อ๋อไม่ใช่นะพี่ นี่คือผมเนี่ยดูผิดนะ เอาไงวะเราเนี่ย ผมไม่รู้ต้องเดินอีกไกลหรือเปล่า ตอนนี้ผมเจอร่องรอยแค่อย่างเดียวก็คือเป็นรอย อันนี้เหมือนมีรอยคนผ่านนะ ไม่รู้ว่ามันใช้เส้นทางนี้หรือเปล่านะครับพี่ แต่ตรงนี้เหมือนมีรอยคนผ่านเลย อันนี้คือหาดูนะ เผื่อว่ามันนอนบนต้นไม้ หามันต่อครับ พยายามมองรอบๆให้ดีพี่ ไปเดี๋ยวเราเบี่ยงไปทางซ้ายบ้างเนาะ เพราะว่าเราเดินตรงเดียวมันจะใช้เวลาไกลมันต้อง เดินไกลมากเดี๋ยวเราเบี่ยงไปทางซ้ายเพื่อที่จะ หารอบๆให้ดีนะ อุ๊ย เกือบแทงตาผม ไปพี่รีบเดินทางกันต่อ โอเคก็เดี๋ยวพักกันก่อนนะพี่เพราะว่า เดินทางมาเหนื่อยมากเลย ตามหามาผมตามหาไอ้ตัวประหลาดนะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เจอ วี่แววเลยนะครับผมตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินต่ออีกสักประมาณ ผมคิดว่าน่าจะคิดเอาไว้นะผมคิดว่าน่าจะไม่เกินบ่ายโมงถ้าเราหาไม่เจอเราก็จะ เดินทางกลับเนาะ เพราะว่ายิ่งเราเข้าป่าลึกเนี่ยมันก็ยิ่งอันตรายตอนนี้ผมเนี่ยเดินเลย จุดที่ผมเคยเจอมันล่าสุดเนี่ยมาพักใหญ่ๆนะแต่ก็ยังไม่เจอวี่แววก็คือ สังเกตก็คือมีแค่จุดเดียวที่ผมเนี่ยเคยเจอไอ้ที่ผมเจอนะที่มีคราบเลือดติดบนต้นไม้นะ ก็คือเห็นแค่จุดนั้นจุดเดียวที่เป็นจุดสังเกตแล้วก็คราบเลือดนั้นก็จะเป็นคราบเลือดที่น่าจะนานพอสมควรแล้วเพราะเลือดเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพักต่ออีกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกันต่อนะ โอเคเราพักกันหายเหนื่อยนะ อ๋อนกเหรอ ผมก็จะรีบเดินทางต่อเลยผมเดินทางมาไกลมากนะพี่ๆเพราะว่าผมเนี่ยผมเริ่มท้อแล้วว่า ผมจะ เสียง ผมเจออะไรแวบๆหลังต้นไม้อะพี่ ผมจะเดินอ้อมหน่อยนะ เพราะตรงนี้เนี่ยมันอันนี้มากเลย นู่นผมเห็นมือมัน นู่นพี่อยู่นู่นนะ ผมเจอมาแล้วนะพี่ๆตัวประหลาดที่กินเนื้อสัตว์แบบสดๆนะ อยู่หลังต้นไม้นั่นเองอะ เหมือนมันจะกลัวๆผมด้วยนะ นั่นไงผมเจอมันละ เราจะเดินอ้อมมันนิดนึงนะ ผมจะไม่เข้าใกล้จนเกินไปนะผม นั่น นั่นนะ ผมพยายามจะคุยกับมันนะ ฟังออกไม่รู้นะ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง ใจเย็น มันยังไม่หิวนะผมว่าผมคุยกับมันรู้เรื่องอยู่ ใจเย็นนะ นั่งลงค่อยๆมันรู้เรื่องว่ะ ฟังออกไหมฟังออกไหมรู้เรื่องป่ะ นั่งลงนั่งลง นั่งไว้นิ่งๆ โอเคพี่ผมเหมือนผมจะ คุยกับมันรู้เรื่องนะ เอาไงต่อเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเอาไก่นะออกมานะพี่ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาไก่ไปให้มันกินดูนะเพราะว่ามันนะกินเนื้อไก่แบบสดๆนะครับผม อันนี้ไม่ควรทำตามนะครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ย พี่ครับตอนนี้น้ำลายมันไหลใหญ่เลยนะ น้ำลายมันไหลใหญ่เลยมันหิวอ่ะพี่ มันเห็นเนื้อไก่นะแล้วเหมือนมันอาจจะได้กลิ่นของสดก็ได้ นี่นะพี่ไก่ทั้งตัวเลยนะพี่ ดูดิมันหิวใหญ่แล้ว เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอาไก่เนี่ยให้มันกินดูนะนี่นะนี่คือไก่ที่ยังไม่ได้ต้มสุกนะเลือดยังติดอยู่เลย นะ ไปเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องนะแล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาเนื้อไก่สดนะให้มันกินดูดูว่ามันจะกินหรือเปล่านะ มาพี่เดี๋ยวเราจะลองให้มันกิน ไก่สดนะ โอ้ ไปนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ใจเย็น มองใหญ่แล้วพี่ เราจะค่อยๆให้มันนะพี่ผมจะลองฝึกมันดูนะ ค่อยๆให้มัน แต่ไม่รู้ว่าจะฝึกได้หรือเปล่า เนื้อไก่สดๆเลยพี่ กินใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเราจะหั่นให้มันเรื่อยๆนะครับพี่ ไม่รู้นะว่ามันกินใหญ่เลยนะ ผมนึกว่ามันไม่กินนะตอนแรก เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยให้มันนะพี่เพราะถ้าให้หมดเนี่ย มันจะดื้อนะ คิดว่านะครับผม โหรอบก่อนนี่มันทำร้ายผมชิบหายเลย มันหิวเราไปขัดจังหวะกินมันด้วยแหละ เฮ้ย โอ้ โอ้พี่ ถอดกล้องไม่ทัน มันจับไก่ผมเฮ้ยหยุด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่ มันจับไก่ผมอันนี้นะก็อันนี้ไปเลยนะมันผลักผมล้มนะ เอาวางวางวางผมจะลองสอนมัน วางลง วาง วาง ไม่ให้กูด้วย คือมันจับไก่ผมได้แล้วมันวิ่งเลยนะ นี่คือผมต้องไล่ตามมัน วางลงวางลง วางค่อยๆวางลง วางลงดีมาก เราจะลองฝึกมันใหม่นะพี่นี่คือ ผมพยายามใจดีสู้เสือนะ วางลง กินแค่ว่าขาแค่ขาพอ ขามัน นั่นแหละ นั่นแหละ มันวิ่งหนีผมนะพี่ผมเนี่ยตรงนี้นะ โอ้ยโทษโทษโทษ นี่นะ อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าคือตัวอะไร แต่ว่ามันกินของดิบนะก็เลยลองเอาไก่เนี่ยมา ล่อ คิดว่าที่มันไม่ทำร้ายผมเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยมีของให้มันกินนะพี่ๆ แต่วันไหนที่ผมไม่มีของเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันนะ มากินเฮ้ย โหยเสียงกระดูกนี่กรอบแกรบกรอบแกรบเลยอะ เดี๋ยวกินใหญ่เลยนะ นี่คือ รอบก่อนอันนี้คือยังดีนะไก่เนี่ยเลือดน้อยรอบก่อนมันกินตัวอะไรไม่รู้เลือดเนี่ยเต็มตัวเลย นี่ผมตั้งกล้องนะพี่จะดู ปฏิกิริยามันนะว่ามันจะ กินไอ้ไก่ตัวนี้หมดหรือเปล่าหรือว่ามันจะลากไปกินที่อื่นอีกเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันลากผมแล้วก็วิ่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ไม่รู้นะว่าคือตัวอะไร อะไร ฮะ นี่คือผมพยายามจะผูกมิตรกับมันอะไรนะ มันให้ผมกินเหรอ มันให้ผมนะครับพี่ๆลองไปดูดิ อะไร ให้เหรอ มึงนี่นะให้ ทำไมต่อ กินให้กิน มันให้กิน ไก่สดนะครับพี่ๆมันให้ผมกินนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมไม่กินดีกว่า คือมันพยายามให้ผมเนี่ยผมพยายามจะผูกมิตรกับมันนะ แต่ทีนี้คือมันให้ผมกินนะ มึงกินแล้วกูอิ่มละ อิ่มแล้วอ่ะ พี่เอา ฮะ ผมต้องกินจริงๆใช่ไหมเนี่ย มันให้ผมกินนะ เดี๋ยวจะกิน ไม่อยากกินเลยวะนิดเดียว มันเนื้อสดนะพี่แล้วเป็นไก่สดด้วยอะผมไม่อยากกินเลยอะ แต่ทีนี้ว่าผมเนี่ยพยายามจะผูกมิตรกับมันนะ โอ้ย แม่งแข็งชิบหายเลย อ่ะนี่นะ นี่คือเนื้อสดๆนะ ทำใจไม่ได้ว่ะ ไม่เอาอะพี่ผมไม่กินไม่กินนะ ต้องกิน คือต้องกินนะพี่ๆมันบังคับให้กินนะถ้าอยากจะรู้จักมัน แต่นี่คือไก่สดๆเลยนะพี่ๆ กินไม่ลงจริงไอพี่ มันให้ผมกินไก่ดิบอะ คือผมกินไม่ลงจริงนะเมื่อกี้พยายามฝืนกินแล้วแต่ว่า ไก่กับหมูมันไม่เหมือนกันนะแล้วผมรู้สึกว่าผมสะอิดสะเอียนมากเลย ตอนนี้มันก็กำลังกินอยู่เลยนะดูดิ โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองเฝ้าดูมันกินไปเรื่อยๆนะ ดูที่ว่ามันจะกินหมดหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ย ไก่หมดไปครึ่งตัวแล้วพี่ๆมันกินไปเรื่อยๆนะ กินจนไก่หมดครึ่งตัวแล้วก็จะดูปฏิกิริยามันต่อไปผมเองก็ ขอไม่กินดีกว่า ผมอยากจะผูกมิตรกับมันนะแต่ว่าผมกินไม่ลงจริงๆพี่พยายามฝืนกัดแล้วแต่กัดนิดเดียวก็คือแบบ จะอ้วกอะพี่ ประมาณนั้นก็คือเดี๋ยวจะให้มันกินต่อไปดูดิ โอ้โห กินแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับพี่ๆตอนนี้ พี่ครับ มันวิ่งหนีผมไปละ ไม่รู้ว่าไปทางไหนปะ เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งหนีผมไปแล้วพี่ผมไม่รู้ว่ามันไปทางไหนละ คือเมื่อกี้ผมเนี่ยกำลังนั่งล้วงคอตัวเองอยู่นะ แล้วก็พักเดียวมันก็จับไก่แล้วก็วิ่งหนีไปอีกละ ไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองตามหามันดูสักพักนะ ตอนนี้เนี่ย มันฝนจะตกด้วย ผมถือมีดไปตลอดนะครับพี่ๆก็คือกันมัน ลอบทำร้ายผมนะแต่เท่าที่ดูมันโอ๊ย เท่าที่ดูคือมันไม่ได้มีปฏิกิริยาที่จะ ทำร้ายผมเลยนะแต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่า ไอ้พวกนี้มันอาศัยอยู่ในป่า เดี๋ยวผมจะลองตามหามันดูอีกสักพักนะ ถ้าไม่เจอจริงนะผมก็จะเดินทางกลับละเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะเอาของเนี่ยมาล่อมันใหม่นะ